จับมือเดียวนะครับ สองมือก็ค่อนข้างยากหน่อย ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับโต้งอีกครั้งนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ ในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับ ลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับ พิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับ ว่าร้านมีดคมนะครับ ของเราจะขึ้นลำดับหนึ่งนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆได้นะครับ หรือช่องทาง LINE นะครับ QR code นะครับ ที่ขึ้นไว้ให้นี้นะครับ สามารถสแกน QR code นะครับ มาสั่งซื้อใน LINE หรือมาสอบถามเพิ่มเติมใน LINE ได้นะครับ ครับ วันนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ครับ วันนี้เป็นในส่วนของตัวมีดดาบไทยโบราณนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ ถักด้วยเชือกสวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมเชือกแดงนะครับสะพายหลังได้นะครับ ตัวนี้ความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่ 23 นิ้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ ลูกค้าสามารถสั่งได้นะครับ ก็มี 23 นิ้วนะครับ 25 นิ้วนะครับ 27 นิ้วนะครับ จนไปถึงความยาวสูงสุดนะครับที่ 29 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาด 23 นิ้วก็ดูยาวแล้วนะครับ ผมเป็นคนตัวใหญ่ตัวสูงนะครับ สูง 185 นะครับ ต้องถอยออกมาไกลๆนะครับ ถึงจะชัดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในนะครับ กดล็อกเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นการล็อกนะครับ ไม่หลุดนะครับ แน่นนะครับ นิ้วโป้งนะครับ ดันนะครับ ปลดล็อกนะครับ นะครับ ความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่ 23 นิ้วนะครับ ตัวนี้ขัดขาวพิเศษเงาเลยนะครับ ก่อนส่งทุกครั้งนะครับ จะเช็ดน้ำมันนะครับ ให้บางๆนะครับ จะลอยเป็นคราบรอยน้ำมันคราบรอยมือบ้างนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบความคมกันด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ดูให้จบคลิปด้วยนะครับ ความยาวนะครับ เฉพาะใบมีดนะครับ อยู่ที่ 23 นิ้วนะครับ หน้ากว้างนะครับ อยู่ที่ 1.4 นะครับ สันนะครับ สันหนาอยู่ที่ 6 มิลลิเมตรนะครับ เป็นเหล็กแหนบแท้นะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟ 2 รอบนะครับ ขอให้ดูชัดๆนะครับ ตัวนี้นะครับด้ามนะครับ ความยาวด้ามนะครับอยู่ที่ 16 นิ้วนะครับ รวมกันนะครับ ยาวเลยนะครับ ถักเชือกนะครับ จับนะครับ ไม่ลื่นนะครับ สวยงามนะครับ ให้ชมกันชัดๆใกล้ๆเลยนะครับ สวยงามนะครับ ใส่เข้ามานะครับ แล้วก็กดล็อกนะครับ ถอยดูชัดๆนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปทดสอบกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบฟันไม้ไผ่แห้งตายแล้วนะครับ จับค่อนข้างยากหน่อยนะครับ มือเดียว เดี๋ยวลองใหม่นะครับ จับมือเดียวนะครับ สองมือก็ค่อนข้างยากนะ สดใสเงางามเหมือนเดิมนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ